โพสต์ที่ ไอเดียนี้คือคำว่า before and after before and after ก็คือก่อนและหลัง เออ ก่อนและหลัง พี่มีมีมี อ่ะพี่เอ๋เมื่อกี้พี่เอ๋เข้ามา พี่เอ๋เนี่ย ตอนที่จะขึ้นไลฟ์อ่ะ เขาเขาเขา ช่องแรกใช่ไหมตอนที่จะขึ้นไลฟ์แล้วผ่านอ่ะ เถียงกับตัวเองประมาณสิบเดือนอ่ะ เข้าเดือนที่สิบเอ็ดจะสิบสองแล้วอ่ะ มันจะมงจะครบแล้วใช่ไหมเกือบไม่รอดเหมือนกัน อันนั้นก็เอามาขึ้นโพสต์ได้ ก็คือเป็นที่ตัวตนก็คือตัวโปรไฟล์นะพี่เอ๋พอดีนึกขึ้นได้ พี่เอ๋เคย fail มาก่อน กว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้อะเขาเขาแลกความเชื่อของตัวเองมาเยอะพอสมควร เออ โอเค มันจะมี เดี๋ยวก่อนที่จะไป before and after เนี่ย มันจะมีความความพลาดเนี่ย เล่าให้เขาฟังเพื่อไม่ให้คนอื่นพลาดเหมือนเรา แต่เราห้ามหลุดคอนเซปต์ความเป็นมืออาชีพ เข้าใจปะ เราเล่าว่าเราเคย fail มาก่อน แต่ตอนนี้ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนนี้เรา pro มากขึ้นแล้ว เราเก่งมากขึ้นแล้ว ก็ต้องแนะนำหรือแบบว่าสื่อสารให้ไปในทางนั้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า ไป fail ต่อเนื่องแล้วทุกวันนี้ก็ยัง fail อยู่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลความหมายกันแตกต่างก็คือเพราะว่ามันจะต้องลากยาวมาคำว่า before and after ด้วยว่า คำว่า before and after อย่างพี่เอก็ควรแบบ ขึ้นขึ้นได้ว่า ขึ้นได้ว่าเมื่อก่อน before ไง เมื่อก่อน เกือบไม่รอดเหมือนกัน YouTube อะเพราะว่าไม่กล้าไลฟ์ ไม่กล้าคุยกับคนดู แต่หลังจากตัดสินใจกดกล้องไลฟ์ไปแล้วอะชีวิตเราเปลี่ยนเพราะว่ามัน after แล้วก็คือ พอหลังจากนั้นล่ะเลยทำให้เรารู้ว่าการที่เราอะได้ไลฟ์สดได้คุยกับคนดูอะมันเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่เขาติดตามเรามากๆ ดังนั้นวันนี้ ครูป้อมอะ เอ่อแนะนำพี่เอ๋ว่าลองไปคุยในในในทำนองเนี้ย คือการวางตัวตนเอาไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราอะ ส่วนใหญ่โปรไฟล์ของเราจะมีเพื่อนพี่น้องญาติบ้านญาติสนิทมิตรสหายเราติดตามอยู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องสนนะคะ ไม่ต้องสน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอ่ะชัดเจนหรือตัดสินใจเป็นคนคนไหนอ่ะ ต่อจะให้เขาสนิทกับเราขนาดไหน เขาก็จะ ไม่กล้าที่จะคอมเมนต์แบบไม่ให้เกียรติเราถ้าเราทำมากพอจนเขาเข้าใจแล้วว่าบทบาททางโปรไฟล์เราอ่ะ มันเป็นเวลไหน เขาก็จะไม่มีคอมเมนต์แบบเล่นๆหัวหัวตบหน้าตบหลังไม่มี ถึงจะมีบ้างเล็กน้อยก็ไม่ต้องซีเรียส แต่ให้เราอะค่ะ ให้เกียรติตัวเองที่หน้าโปรไฟล์แล้วบอกเล่าเรื่องราว before and after วันนี้สองปีที่แล้วกับวันวันนี้เมื่อสองปีที่แล้วอะมีความแตกต่างกันอะไรยังไงเราขึ้นโพสต์เราขึ้นโพสต์บอกตัวตรงแล้วตัวตนเราได้ว่า before and after คือใคร เมื่อก่อนก่อนที่จะทำ Facebook อะเรามีความคิดกับ Facebook ยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยเรามุมมองเราเปลี่ยนแล้ว แล้วเราเราก็คือแบบทำงานด้วยด้วยความสุข ด้วยความสบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีแบบไอเดียความคิดไปจากตัวเองว่ามีความชัดเจนยังไงผลลัพธ์ที่ได้ที่คุณเห็นฉันเป็นแบบเนี้ยคืออะไรนะคะ สามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับกลุ่มเป้าหมายในการที่จะมากดดูโพสต์ของเราได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่สามารถเอาไปทำเทคนิคการโพสต์ได้นะคะ คือต่อไปเนี้ย ภาพจำนะคะ ภาพจำน่ะ มันเท่ากับแบรนด์ ภาพจำเท่ากับแบรนด์ท่องไว้เลยว่า คนเห็นหน้าเราแล้วเขาอ๋อเรื่องอะไรนั่นแหละแบรนด์ นั่นแหละคือภาพจำแบรนด์แบรนด์เราเขาจำหน้าเราได้แล้วเขาจำชื่อเราได้ไหม ว่าเราเป็นใคร เพราะโพสต์ต่างๆที่เราทำสะสมต่อไปเรื่อยๆๆๆๆเนี่ย ถ้ามันมีถ้ามันมีแบบ สิบข้อเนี้ยอยู่ในโพสต์ของคุณทุกๆวันน่ะ เชื่อเหลือเกินว่าคุณจะโตขึ้น แล้ว ท่องเอาไว้เลยว่า ยอดวิวกับการเข้าถึงอ่ะ มันไม่ใช่ที่สุด แต่ถ้ามีคนเขากดไลค์คุณแล้วเขาคอมเมนต์คุณ แล้วจำคุณได้ว่าคุณคือใคร ต้องเป็นคนแปลกหน้าด้วยนะ ไม่ใช่คนที่รู้จักมาก่อน หรือถ้าเป็นคนรู้จักมาก่อน แต่คอมเมนต์ของเขาหรือความคิดเห็นของเขาอะ ไปในแนวทางที่รู้จักเราในมุมมองใหม่มากขึ้น ก็ถือว่าข้อที่เจ็ดเนี้ย before and after อะมันสร้างผลลัพธ์และความชัดเจนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เรานะคะ คุณประสบความสำเร็จข้อเจ็ดแล้ว เห็นไหม ความที่เขาสนิทกับเราแต่เขาไม่เคยเห็นเราในมุมนี้ เขาแบบอ๋อ เรารู้จักเธอตั้งนานเราไม่เคยรู้เลยว่าเธอมีมุมนี้ด้วยอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนครูป้อมอะรู้จักครูป้อมมาตั้งแต่แบบประถมมัธยม แต่โพสต์ที่ครูป้อมพูดแบบ before and after เมื่อก่อนของเรากับเราตอนเนี้ย เราต้องไป เราเปลี่ยนเพราะอะไร เราเจออะไรมาบ้าง เราเปลี่ยนแปลงมาเพราะว่าอะไร เรามีแรงจูงใจอะไรถึงทำให้เราอะมาเป็นคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเข้ามาอ่าน เพื่อนก็แบบ เฮ้ย เรารู้จักแกแบบแค่มุมเดียวอะเราไม่เคยรู้เลยว่าเธอมีมุมนี้ด้วย เฮ้ย นับถือว่ะเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย จาก จากเพื่อนที่เคยแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ย ตบหัวตบไหล่เล่นกันขำๆอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเพื่อนแม่งนับถือเรามากขึ้นอีก กลายเป็นเพื่อนแบบ เออ ให้เกียรติเรา รู้สึกว่า เฮ้ย แกเก่งว่ะ แกเก่งมากกว่าที่แกเคยบอกเราหรือเรามองเห็นแกอะไรอย่างเงี้ย คือกล้าที่จะ before and after ให้คนมองภาพเราชัดขึ้นว่า สิ่งที่เราเป็นเราในวันนี้ มันไม่ใช่ว่าเราอ่ะมีความโชคช่วยหรืออะไรนะเราพยายาม เราพยายามเราอดทนเราพัฒนา เราเรากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นบอกเราว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราไม่ทำชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยน แล้วถ้าชีวิตเราไม่เปลี่ยนก็ไม่มีใครหน้าไหนมาช่วยเราได้ปะ นะต้องมี before and after นะคะเพื่อให้ภาพจำของเรา ภาพของคนเก่าที่จำเราหรือว่าภาพคนใหม่ที่มารู้จักเราอะค่ะเขารู้จักตัวตนของเราประมาณหนึ่งแล้วมันจะทำให้เราโตใน Facebook นะคะ โอเคนะ